สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Big Road จะพาท่านผู้ชมไปพบกับ Ford Ranger ตัวใหม่นะครับ Next Gen อ่าซึ่งมีโปรโมชั่นร้อนแรงเลยนะครับสำหรับเดือนนี้ Big Road ก็สนใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับค่าย Ford นะครับ เดี๋ยวจะมีโปรอย่างไรนะครับเชิญติดตามผมมาครับ
Ford LBM Auto สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พอดีดูในเพจเนาะว่าเห็นเดือนนี้ทาง Ford สาขาดงจำปาเนี่ยมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์จ้ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะลูกค้า
เอออยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าตัวไหนรุ่นไหนนะครับ
อ๋อ ค่ะตอนนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะก็จะมีสองรุ่นให้กับลูกค้าเลือกค่ะก็จะเป็นอันนี้นะคะในรุ่นของ
ครับ ครับ
Wildtrak ค่ะ
อ
นี้ศูนย์เปอร์เซ็นืต์ได้นานถึงหกสิบงวดเลย
ม อ๋อตัวนี้ห้าปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้เริ่มต้นนะคะในรุ่นของ
อืมอืมอืม ครับ
เอ็กซ์ แอล เอส
เอส แอล เอ็กซ์อ๋อ
อ่าอันนั้นจะดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนนานได้สี่ปีอันนั้นก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ได้สี่ปีศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกันอืมอืมอันนี้ราคารถตัวราคาเต็มๆอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันค่ะ
หนึ่งล้านสามเนาะอ๋อ
แต่ถ้าเป็นในรุ่นของเอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยอ่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมขอชมตัวนี้หน่อยได้ไหมโอเคตัวนี้ก็ภายในจะเป็นเบาะหนังใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นรุ่นเอ่อท็อปสุดเลย
ท็อปสุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสี่คูณสี่
อืม
ค่ะ
มีอ่าอะไรแนะนำตัวนี้บ้างไหมฮะที่ว่าพิเศษกับตัวอื่นนะครับ
อ่าเบาะนั่งคู่หน้าก็จะเป็นปรับด้วยไฟฟ้าเลยค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบค่ะ สองจุดศูนย์ เทอร์โบคู่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้า
ครับ
ค่ะแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด
อืมครับครับแต่เครื่องยนต์ก็คือ สองพัน ซีซีเหมือนเหมือนเหมือนกับตัวเริ่มต้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะในรุ่นของ ใช่ค่ะในรุ่นของ
อืมอืม
Next Gen ของเราทั้งหมดเนี่ยจะเปิดตัวมาในรุ่นของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ทั้งหมดแต่จะแบ่งเป็นสองเครื่องยนต์ก็คือระหว่างเทอร์โบเดี่ยวแล้วก็เทอร์โบคู่
ครับ อืมตัวนี้เบาะไฟฟ้ายังครับ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะลูกค้าปรับได้แปดทิศอ่าปรับได้แปดทิศทาง
อ๋อเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยใช่ไหม อ๋อครับครับเดี๋ยวขอชมตัวข้างหลังนิดนึงอืมอืมอันนี้หนังนี่จากโรงงานมามาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ว่าตัดเพิ่มเนาะเออเออ
อ่าแล้วก็จะมีแอร์แอร์หลังด้วย
อ๋อมีแอร์หลังด้วย
ใช่
ครับอืมอืม
อันนี้ก็จะใส่ชุดแต่งอันนี้จะเป็นแต่งไว้ให้ลูกค้าดูตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของ Hamer
อันนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็จะมีบันไดข้าง
โอ้สวยเลยเนาะอืม
เป็นบันไดสองอัน
คือราคานี้พร้อมพร้อมชุดแต่งให้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
อ๋อได้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมี ด้านหน้าค่ะ
ครับ โอ้ข้างหน้านี้ดูดุเลยเนาะ อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองภาพรอบรอบคัน จะเป็นไฟหน้าเอ่อ แบบแมทริก
ครับ
ค่ะ สามารถปรับลำแสงไฟหน้าได้อัตโนมัติ
อื
ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติได้เลยค่ะแล้วก็กล้องรอบคัน
ม อืมครับ กล้องรอบคัน
ใช่
ครับอืม แม็กนี่ขอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่านี่จะเป็นแม็กเดิมจากทางโรงงานค่ะ
เดิม อืม
อ่าขอบสิบแปด
ครับแต่สวยมากเลยเนาะเออเขาทำสีมาให้เรียบร้อยเลยอ่ะดูดุอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็ส่วนของกล้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ของ
ส่วนอันนี้เป็นของแต่งไหมครับเนี่ย
มาอ่านี่จะเป็นติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ
โรงงานเลยใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วก็ของ Ford ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Ford ในตอนนี้ก็คือมีที่เหยียบขึ้นด้านข้าง
นี้ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นปีใหม่ๆมาเนี่ยจะเป็นมีเหยียบ
ใช่ในรุ่นของ Next Gen ใช่ค่ะ
Next Gen ใช่ไหมอ๋อมีตัวนี้มาให้เลยเป็นเป็นที่เหยียบขึ้นด้านหลังเนาะ
ก็จะมี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เอ่อติดตั้งกันชนท้ายเป็นของ Hammer เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมซึ่งกันชนท้ายเดิมๆของในรุ่นนี้ค่ะจะเป็นแบบรุ่นสปอร์ตแต่ว่าตัวนี้ก็จะ
อืม
เอ่อแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดให้กับลูกค้าได้ดู
ดูดุขึ้นนะเนาะครับ เป็นวัสดุอะไรครับเหล็กหมดเลยใช่เนาะอืมอืมอืม
เป็นเหล็ก ใช่
เดี๋ยวอยากจะให้แนะนำอ่าโชว์รูมหน่อยนะฮะว่าตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
ได้ โชว์รูมของเรานะคะตั้งอยู่ที่ เส้นถนนสายหลักทางที่จะไปสระบุรี
ครับ
นะคะออกเส้นทางพระบาท ค่ะ
ครับ
อยู่ถนนเส้นที่จะเราจะเข้าเมืองสระบุรีอะค่ะแต่ว่ายังยังไม่ถึงอำเภอพระพุทธบาทนะคะออกจากตัวเมืองลพบุรีมานิดนึงค่ะ
นิดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับมีมีหมายเลขติดต่อไหมครับทางโชว์รู่มหรือเบอร์ส่วนตัวของเซลล์
เอ อ เป็น เป็นเบอร์ศูนย์แปดหกสามสี่สี่หกสามศูนย์เจ็ดนะคะเซลจอยค่ะ
จ้ะ ชื่อชื่อน้องจอยเนาะอ่าถ้ายังไงอ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ติดต่อกับเซลล์จอยได้เลยนะครับโดยตรงส่วนของแถมอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ <laughs>
เยอะเลยนะฮะเดี๋ยวสามารถคุยกับเซลล์จอยได้เลยนะฮะของแถมรับรองว่าเยอะกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับเยอะแน่นอนนะครับ
เยอะเลย ค่ะได้ค่ะ <laughs> เยอะกว่าค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวต่อไปอ่า ขอดูห้องรับรองหน่อยได้ไหมลูกค้าเนาะอ่าอ่าอ่า
ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าศูนย์ของเรานะคะจะมีทั้งไฟขายศูนย์บริการแล้วก็ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีครบวงจร
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องพักรับรองลูกค้า เวลาลูกค้ามาเช็คระยะนะคะ นั่งรอก็จะมีเอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็น นั่งเล่นโทรศัพท์เสียบ
อื
เอ่อชาร์จแบต
ม
เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยตรงนี้ก็นั่งได้เลยหรือว่าลูกค้าอยากนั่งชมทีวีหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับอืม อ๋อข้างในก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งใช่ไหมครับครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในส่วนห้องนี้ก็จะมีมุมนะครับมุมกาแฟนะครับ
ลูกค้า ทานได้เลยค่ะ
ทานได้เลยใช่ไหมครับอ๋อครับครับอืมอืมอืมโอ้น่าทานสะอาดสะอ้านนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่อึดอัด
ค่ะ
โชว์รูมนี้ไม่อึดอัดแน่นอนนะครับถ้าเข้ามา
ก็ตรงนี้ก็จะเปิดโล่งไว้สำหรับลูกค้ามองเห็นว่าเออรถของตัวเองเช็คถึงขั้นตอนไหนแล้วอะไรเงี้ยช่างทำอะไรไปบ้างลูกค้าก็สามารถมองเห็นตรงนี้ได้
อืมครับเป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ
ค่ะ
อืมอืมอืมสามารถเห็นหมดเลย
ส่วนทางด้านหลังสุดนู้นอาจจะยังไม่เห็นเนาะตรงนู้นที่เป็นตึกขาวๆตรงนู้นจะเป็นศูนย์ซ่อมตัวถังและสี
ครับ อ๋อครับครับอืมอืม
ตรงนี้ก็คือเป็นครบวงจรทั้งหมด
ครบวงจรเลยอืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้มีคิวบอกเลยนะครับสามารถลูกค้าสามารถเห็นเลยนะฮะว่าอ่าถึงคิวไหนแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ในฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอืม
แล้วก็ ค่ะ
ทีวีเนาะ
เราเข้าเช็คกี่โมงรถเราจะเสร็จประมาณกี่โมงอะไรเงี้ยค่ะก็จะ
ครับ อ่า อ่าสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยอ่าไม่ต้อง
ดูได้ที่จอใช่ใช่
กังวลนะครับเนี่ยไม่ตัวไม่ต้องกลัวโดนแซงคิวเพราะเห็นมีเลยเนาะในส่วนนั้น
ใช่ แล้วก็จะเห็นที่สำคัญก็คือจะเห็นทางด้านนี้ก็คือรถเราจอดอยู่ช่างทำอะไรเปลี่ยนอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะได้มองเห็น
เห็นเห็นรถของเราด้วยอ่า ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะขอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ของ Ford ก็คือเวลาลูกค้ามา
ค่ะ
test drive หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะน้องจะเป็นคนพาไปเพราะว่า
อ่าอา อ๋อ
เขาจะรู้ทุกซอกทุกมุม
จะรู้
ประกอบรถได้
อธิบายอธิบายอ๋อประกอบรถได้เลยชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ ใช่ <laughs> น้องโด่งค่ะ
โด่ง
น้องโด่งใช่ไหมอ๋อเป็นเป็นช่างด้วยไหมหรือว่าไม่ใช่ช่าง
ค่ะ ไม่ไม่เป็น
ก็เกี่ยวกับ ฝ่ายขายอย่างเดียว
ฝ่ายขายอย่างเดียวแต่แต่จะรู้ข้อมูลเยอะลึกกว่าใช่ไหมโอเคได้ค่ะเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้ครับไปฟังน้องด้วยก็ได้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกันเดี๋ยวลงมาพร้อมกันไปไปไป
เกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ ค่ะ ไปด้วยเหรอ
อันนี้คือส่วนอะไรครับเนี่ย
อันนี้ทางศูนย์บริการครับ เอสเอรับรถแล้วก็เกี่ยวกับพวกอูสีประมาณนี้
อ๋อ ครับ อ๋อที่นี่เป็นอู่สีด้วยใช่ไหมครับ
คันขาวคันนี้เลย
อืม ใช่ไหมอ๋อ
ก็เป็นเครือของลพบุรีมอเตอร์ครับก็อย่างเช่นพวก เอ็ม จี
ครับ
Suzuki
ครับ
แล้วก็เป็นของ Ford เนี่ยครับก็จะเข้าที่นี่ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อเป็นเป็นในเครือของเขาเลยอะเหรออ๋อครับครับ
เป็น รถที่สำรองใช้ด้วยครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นสองจุดศูนย์
อ๋อ ครับ
สองจุดศูนย์ bi-turbo ครับ จับคู่กับเกียร์สิบ
อืมอืมอืม
speed รุ่นนี้ครับ
อืม แล้วมีอะไรเด่นๆตัวนี้หน่อยไหมอธิบายให้พี่ฟังนิดนึงค่ะอ่าก่อนก่อนจะออกไปก็ได้ครับ
อ่ะคันนี้ ก็จะมีพวกอัตราเร่งนะครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลมากขึ้นครับ
ครับ
แล้วก็ในรุ่นขับสองก็ยังมีโหมดในการขับขี่ให้เราใช้งาน อ่ารุ่นอื่นๆจะไม่มีเลย
อืม อืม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 
อ่าแล้วก็ระบบ เขาเรียกว่าช่วยเหลือการขับขี่รอบคันครับทั้งเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง
ครับ ครับ
blind spot กล้องรอบคันมาให้ครับแล้วก็มีในของตัว
อืม
ช่วยควบคุมรถให้อยู่กึ่งกลางเลน
อื
อ่ารวมไปถึงตัว Adaptive Cruise Control ที่ทำงานไปจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับ
ม ครับอ๋อครับไอไอตัวไอตัวเริ่มต้นนี่ก็จอใหญ่ขนาดนี้เลยไหม
อ่ะถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะได้หน้าจอที่เป็น สิบจุดหนึ่ง แทนครับอ่า
สิบจุดหนึ่งอันนี้อันนี้คือหน้าจอเท่าไหร่ครับ
เป็น สิบสอง ครับสิบสองนิ้ว
อ๋อสิบ สิบสองนิ้วตัวนี้คือเป็นตัวที่ผมลองนี่คือตัว Wildtrak ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นรุ่น Wildtrak ครับ
เป็น Wildtrak แล้วเนาะอืมอืมอืม แล้วไอการบุไอการบุไอตัวธรรมดานี่ก็เหมือนกันเนาะ
อ่ะจะลักษณะคล้ายๆกันครับอ่าจะต่างกันตรงที่
คล้ายกันโอเค
detail นิดนึงครับ บางบางในในรุ่นเริ่มต้น
ครับ
เขาจะไม่ใช่หนัง อ่าก็จะเป็น
อืม
เขาจะเป็นแบบ ขึ้นขึ้นรูปเป็นหนังสีดำแล้วก็จะไม่ได้มีตะเข็บเดินด้ายที่เป็นสีส้ม
ครับ อื
อันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว
ม
Wildtrak ครับ ก็จะได้เป็น
คือตัวนี้คือตัวท็อปสุดหรือยังครับเนี่ย
เดินได้ ยังไม่ท็อปสุดครับใช่ครับ
ยังไม่ท็อปสุดนะอ๋อ
เพราะว่ารุ่นที่ท็อปสุดเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาเป็น Ranger Stormtrak ครับ
อ๋อครับครับได้ได้
Ranger Stormtrak เป็นรุ่นท็อปสุดครับนะตอนนี้
ครับ อืมครับรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้จะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นอีกสี่พันบาทครับ
หนึ่งล้านเจ็ดเนาะ
ใช่ครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
โอเค อ่าเดี๋ยวเราทดลองทดลองทดลองอ่าดู feeling การขับขี่ดูนะครับ
ก็จะมีพวกกล้องรอบคัน
กล้องอืม
อ่ามีเบรกมือไฟฟ้าให้พร้อมกับตัวระบบออโต้โฮด้วยครับ เครื่องยนต์ bi-turbo ครับมันก็จะเป็นเกียร์สิบ speed ก็จะให้ลูกค้าดูเกี่ยวกับในเรื่องของความ
อืม
smooth ในการเปลี่ยนเกียร์อย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าแล้วโดยเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ เวลาที่เรากดคันเร่งในการออกตัวหรือแม้กระทั่งชุดความเร็วในช่วงของการเร่งแซงมันจะทำได้ดี
จะดีกว่า
ใช่ครับ
อืมอืมอืมคือถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ตัวเดิมอ่ะสองพันสองอ่ะตัวนี้จะจะอัตราเร่งดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอัตราเร่งดีกว่า
ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่เครื่องยนต์สองเล็กกว่าใช่ไหมอืม
เล็กกว่า ใช่ครับ
มันมันมันกี่แรงม้า
อ่ะถ้ารุ่นนี้นะครับจะได้ สองร้อยสิบ แรงม้า
สองร้อยสิบแรงม้าอืม
ใช่ครับ แต่รุ่นที่แล้วเนี่ยเราจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ถ้าเป็น
อ๋อแรงม้า
สองจุดสอง
อ่าอ่าแรงม้ามากกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ทั้งทั้งที่เครื่องยนต์เล็กกว่า
ใช่ครับ ก็มีการปรับจูนในของตัวแรงม้าแรงบิดจากตัวกล่อง
อืม
แล้วก็การปรับชิ้นส่วนภายในครับ
อืม
แล้วก็ช่วงล่างตัวนี้ก็ปรับใหม่หมดเลยครับ
จะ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 ไม่ใช่เป็นเครื่องเครื่องตัวเก่าแล้วใช่ไหมเครื่องช่วงล่างอะเนาะ
ใช่ครับ อ่าใหม่เลย
คือเครื่องยนต์ก็ใหม่ช่วงล่างก็ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ช่วงล่างก็มีการปรับปรุงจากรุ่นเดิมมาให้ครับ โดยการเอาโช้คอัพไปไว้ข้างนอกแชสซี
อื
อ่า
ม
ทำให้เหมือนเหมือนคนเรายืนทาขาอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าก็คือความมั่นคงความไอ้คล้ายๆรถจะไม่โคลงอ่าใช่ไหมอืม
ใช่ครับ มันจะไม่โยนไม่อะไร แล้วก็ body รถเราก็ใหญ่ที่สุดในคลาสตอนนี้
อืม มันใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมเยอะไหม
ใหญ่กว่าเดิมประมาณห้าเซนได้ครับ
ห้าเซนครับอืม
ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นครับ
อืมอืม อืม
แต่ให้การขับขี่ที่สมรรถนะที่ดีกว่าเดิมด้วย
อืมแต่เดิมมันก็ขี่ดีอยู่แล้วนะ
ใช่
เนาะ
แต่นี้ก็ดีกว่าเดิมอีก
เอออันนี้ดีกว่าเดิมไปอีก
เดี๋ยวผมไปสลับให้ขับด้านหน้าครับ
แต่ถ้าเทียบกับอ่าตัวแรปเตอร์แรปเตอร์ก็เครื่องยนต์ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า Raptor ดีเซลก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยครับใช่
ตัวเดียวกันอ๋อต่างกันคือช่วงล่าง
ใช่ครับช่วงล่างกับตัว
อืมอืมอืม
body แล้วก็
ตัวบอดี้
เกี่ยวกับพวกโช้คอัพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ
อีนี้เขาก็ต้องจูนอะไรใหม่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าแรปเตอร์มันจะหนักใหญ่กว่าไหมดูดูดูด้วยตา
อาจจะจูน ก็จริงๆแล้วเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยครับ
หรอ
แรงม้าแรงบิดเท่ากันเลย
อ๋อแรงม้าแรงบิดเท่ากันอืมอืม
ใช่ครับ
อย่างนั้นเราขับตัวเล็กๆเนี่ยมันก็น่าจะปิวกว่าเนาะ
อ่าใช่ครับก็เรื่องของอัตราการเร่งใช่ครับหรือความคล่องตัวอะไร
อัตราเร่งน่าน่าจะดีกว่าเนาะ เพราะเพราะมันแบกน้ำหนักอะใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตัว Raptor เองเนี่ยชุดเกียร์จะเป็นแบบ e-shifter
อืม
อาจจะเป็นเกียร์ที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าครับเพราะฉะนั้นเราแทบจะไม่เห็นความต่างเลยถึงแม้ว่าตัวรถจะ
อ๋อ
body จะใหญ่กว่าก็ตาม
อ๋อก็คือเกียร์มันมันมันฉลาดกว่าว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ครับเกียร์จะฉลาดกว่าในรุ่นตัวนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็ Raptor ก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นช่วยจอดอัจฉริยะ สองจุดศูนย์ มาให้ด้วยครับ
อื
เพราะว่าเป็น e-shifter
ม แรปเตอร์นี่มีราคาเดียวเลยใช่ไหมครับ
อ่า Raptor จะมีอยู่สองราคาครับ ถ้าเป็นเบนซินจะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น
อ่า
ตัวเบนซินจะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเลย
อ่า อืม
อ่าตัวเบนซินจะราคาสูงกว่าตัวดีเซลครับ
สูงกว่าใช่ไหมเป็นเพราะว่ามันหกสูบป่ะ
ใช่ ใช่ครับ เครื่องยนต์ที่เป็น
อืม
วี ซิกซ์ เลย แล้วก็เป็นตัว twin turbo ด้วย
อืม แล้วอัตราการกินน้ำมันถ้าเทียบกันระหว่างไอตัวดีเซลกับตัวเบนซินเนี่ยต่างกันเยอะไหมครับ
ดีเซลจะประหยัดน้ำมันครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
อ๋อประหยัดกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเบนซินถ้าเราใช้ปกติอย่างเงี้ยครับ
อัน อ่าอ่า
มันจะอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรได้ครับ
อื มแต่คนถ้าออกเอ่อรถราคาระดับนี้เครื่องยนต์แรงๆอย่างนี้ก็คงคงไม่ worry เรื่องน้ำมัน
ใช่ เขาเขาไม่ได้ซีเรียสใช่ครับ
ไม่ซีเรียสเรื่องน้ำมันคืออาจจะต้องการความแรงของสมรรถนะ
ใช่ครับต้องการแบบสมรรถนะของเขาเลยอย่างเงี้ยครับ
ของของของตัวรถและเครื่องยนต์มากกว่าเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าอย่างตัวเบนซินกับดีเซลจริงๆความต่างก็เยอะเหมือนกันครับ
อ
เพราะว่าจากคนละแบบกันเลยครับตัวโช้คอัพก็คนละตัวกันฟ็อกเหมือนกันแต่เป็นคนละตัว
ืม เอาเหรอแต่คนละรุ่น
ใช่ครับเป็นฟ็อก
อ๋อ
Live Valve กับฟ็อกแบบธรรมดา
อืม
แล้วก
อัตอัต็ราการเร่งอะระหว่างเบนซินกับดีเซลต่างกันไหม
เบนซินทำได้ดีกว่าเยอะเลยใช่ครับ
ดีกว่าไหมอืมเพราะอย่างน้อยเบนซินเนาะ
ศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงร้อยของตัวเบนซินประมาณหกวิได้ครับ
โอ้โห พอๆกับซุปเปอร์คาร์เลยนะ
ใช่ครับมัน
เนาะ
ไวกว่ารถไฟฟ้าครับ
เออโอ้มันทำ
ไวกว่ารถไฟฟ้าบางค่ายครับ
อืมอืม
เดี๋ยวผมจอดสลับให้ตรงนี้ครับ
ตอนนี้รถ test drive หรือรถ demo นี่มีการไอ้นี่ยังฮะไอออกจำหน่ายยัง
เอาปล่อยปล่อยเหมือนกันครับปล่อยใช่ครับ
ปล่อยใช่ไหม อ๋อ
รถ แต่ก็จะจำหน่ายเฉพาะรุ่นที่ยังไม่ได้จดทะเบียนครับตัวที่ยังไม่ได้จดทะเบียนตอนนี้ก็จะมี
อืม
Ranger รุ่น Wildtrak ขับสี่ก็จะเป็นสีเหลือง
ขับสี่
Luxury Yellow ครับ อ่าแล้วก็เป็น
อืม
Ranger Sport สีดำครับที่เราปล่อยตอนนี้เลยใช่ครับ
ที่เราปล่อยอยู่นะ เป็นเป็นรถใหม่ยังไม่จดทะเบียนแต่ว่าเป็นรถคือรถ
ใช่ครับ
test drive
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แต่คันนี้ก็จะถูกจดทะเบียนไปแล้ว
คันนี้ก็คือปล่อยไม่ได้แล้ว
ใช่ครับคันนี้ก็จะเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถสำรองใช้งานด้วยครับถ้าในกรณีที่
อืม
ลูกค้า รถเราซ่อมนานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คันนี้ก็จะแค่เป็นรถสำรองใช้ของลูกค้าเลย
อืมอืมอืม อีนี้ทาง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 ศูนย์เนี่ยก็คือสามารถซ่อมตัวถังสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดเลยครับทั้ง
อืมทั้งหมดเลยครบวงจรเลย
ใช่ครับเครื่องยนต์สีตัวถังได้ทั้งหมดเลย
แล้วซ่อมยี่ห้ออื่นไหมฮะหรือเฉพาะ Ford อย่างเดียว
อ่ะถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์เนี้ย
ครับ
ก็เฉพาะ Ford
เฉพาะ Ford
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการซ่อมสีตัวถังอ่าก็จะมีถ้าในเครือเราอะครับทั้ง เอ็ม จี กับ Suzuki เนี่ย
ครับ
อันนี้คือเราได้ทั้งหมดเลย
อ๋อได้ทั้งหมดเลยอืม
ใช่ครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งทุกอย่างเลย
อืม
ก็จะมี ทีมช่างครับ
ครับ
จากโชว์รูมนั้นๆมาให้มาอำนวยความสะดวกให้เรา
อื ม อ๋อแล้วแล้วแล้วสมมุติว่าในกรณีค่ายอื่นอีกล่ะค่ายนอกจากซูซูกิเอ็มจี
อ่าถ้าสมมุติว่า
โตโยต้าอีซูซุเงี้ยซ่อมสีรับซ่อมไหมฮะ
อ่า รับครับรับใช่ครับถ้าในกรณีที่แบบว่า
รับเหมือนกันใช่ไหมอืมอันนี้อันนี้ในส่วนของสีใช่ไหม
ใช่ครับแค่แบบปะผุหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือทำสีทาสีใหม่ก็รับทำทั้งหมดครับ
ครับ อืม อ๋อเราทำด้วยครับ
ใช่ ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองลอง test ดูเลยเนาะ
ได้ครับลอง test ดูได้เลยครับอันนี้ก็จะติดตัวออโต้โฮนะครับอันนี้เราสามารถแตะคันเร่งเบาๆได้เลยครับเดี๋ยวรถจะปลดให้
อันนี้คือเบรกมือใช่ไหมเบรกมือไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องการจะ เอาปลด
จะปลดเบรกมือแล้วก็แค่แตะเบรกเบาๆได้เลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรถจะปลดเบรกมือให้เองอัตโนมัติเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อืมอืมไอช่วงนี้คือยังติดอยู่ใช่ไหมเบรกมือ
ใช่ครับ
มันปลดให้เองเลยเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าในกรณีที่
อ๋อ
คนขับปิดประตูแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อ
กดคันเร่งลงไปรถจะรู้ทันทีครับว่ามันถูกปลดแล้ว
เอ๊ะผมเข้าเกียร์อะไรเนี่ย
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นเกียร์หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อ๋อแมนนวลเหรอ
อ่าใช่
ถึงว่าเอ๊ะทำไมเกียร์ไม่เปลี่ยน
ในเรื่องของสิบ speed นะครับเราเราแทบจะไม่รู้เรื่องเราแทบจะไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขาเปลี่ยนเกียร์แล้ว
ช่วงที่เขาเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหมอืมอืม
ใช่ มันจะ smooth แล้วมันจะเนียนไปหมดเลย
อืมอืมอืม
น้ำหนักตัวรถก็สองตันนิดๆครับแต่อัตราเร่งมันทำได้ดีมาก
อืม ขี่ไม่แพ้ขี่รถเก๋งเลยเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนขับรถเก๋งเลยอะแบบเหมือนไม่รู้สึกอืดอะ
ใช่ครับ แล้วก็ความนิ่งความอะไรของตัวรถอย่างเงี้ย
ซึ่ง
จะแบบคนละเรื่องกับแบรนด์อื่นเลย
อืม
พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ก็จะปรับน้ำหนักให้ตามความเร็วของรถด้วย
อืม ตัวนี้เป็นตัว bi-turbo ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็คือ bi-turbo นี่คือมีเทอร์โบ
เทอร์โบสองตัว
สามลูกสองลูกสองตัวอ่าสองตัว
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยก็เป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ครับทำงาน
เออเออ
คนละรอบกันอย่างรอบรอบต่ำๆอย่างเงี้ยลูกเล็กก็จะทำงานให้ใช่ครับ
ลูกเล็กทำงาน
แต่ถ้าไปรอบกลางรอบกลางๆเนี่ยเทอร์โบก็จะทำงานคู่กันเลย เราก็จะไม่เจออาการรอรอบของตัวเทอร์โบแล้ว
อืม
แล้วพอเรา เราเหยียบคันเร่งลงไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับรอบเครื่องมันสูงลูกใหญ่ก็จะไปทำงาน
อ๋อ
อ่าก็จะลดการอั้นของตัวเทอร์โบได้เลย
อืม
เรียกไงว่าแรงมาได้ทุก
ไม่มีตก
ทุกช่วงความเร็วใช่ครับแบบไม่มีตกเลย
อืมอืมอืมถ้าถ้าเทอร์โบเทอร์โบตัวเดียวเนี่ยมันอาจจะดีเฉพาะตอนต้น
อ่าใช่ครับ
ช่วงปลายอาจจะสู้สองเอ้ย bi-turbo ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าลูกค้าอ่าเท้าไม่หนักไปเรื่อยๆขี่แบบไม่ให้ไม่ได้เร่งรีบธรรมดาก็เทอร์โบตัวเดียวก็เหลือๆแล้วเนาะ
ธรรมดาธรรมดาใช่ ใช่ครับก็เหลือกำลังเหลือครับกำลังเหลือๆอยู่แล้ว
อืมอืม
พอในรุ่นเทอร์โบเดี่ยวเราก็ให้แรงม้ามาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับ แรงบิดก็สี่ร้อยห้านิวตันเมตร
เพราะว่าทั้งเดี่ยวทั้งคู่เนี่ยเทอร์โบเนี่ยมันก็เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
ใช่ครับเป็นเรื่อง
มันต่างแค่เทอร์โบอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับเพราะเครื่องยนต์เป็นสองจุดศูนย์เหมือนกัน
อืมเพราะฉะนั้นความแรงนี่มาจากมาจากเทอร์โบเลย
ใช่
เพราะเครื่องนี่มันไม่ได้ไป up อะไรขึ้นมาแล้วใช่ไหมอืม
อ่าใช่ครับ เพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ด้วยการใช้เทอร์โบเข้ามาช่วย
อืม เอ้เรามันเลี้ยวตรงไหนเนี่ย
อ่ะด้านหน้าเลยครับต้องไปอีกยัง
ตรงนี้ป่ะอ๋อตรงไปอีกเหรอยังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ครับต้องไปอีก
อืมแต่รถมันก็พุ่งเนาะอันนี้เตือนใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นการเตือนกันชน
อืมอืม อืมอืมมันเบรกให้ด้วยไหมครับ
พร้อมเบรกให้อัตโนมัติเลยใช่
อ๋อ
หากผู้ขับยังไม่ทำการเหยียบเบรกนะครับเราระยะกระชั้นชิดนะครับรถจะทำการหยุดรถให้อัตโนมัติ
เบรกถึงขั้นหยุดเลยใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับ
รถรุ่นใหม่ๆก็เทคโนโลยีมันก็เยอะเนาะ
ใช่ครับยิ่งยิ่งตอนนี้ครับ
อืม
ในรุ่นของ Ford เองเนี่ยเป็นรุ่นที่เทคโนโลยีสูงสุดเลยครับ
สูงสุดแล้วอะเนาะอืม
ใช่
เรื่องเกียร์เรื่องอะไรเขาก็พัฒนามาจากตัวเก่าเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาให้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับ gen ที่แล้วอย่างเช่นตัวน้ำมันเครื่องหายเนี่ย
อืม
gen นี้นะครับ Ford ก็แก้ไขมาหมดแล้วยังไม่เจอปัญหาใช่ครับ
มีไหม ไม่ไม่ยังไม่เจอเลยใช่ไหม เรื่อง
ปัจจุบันนี้ยังไม่เจอปัญหาเกี่ยวกับตัวน้ำมันเครื่องที่หายเลย
ยังไม่เจอปัญหา อืมเรื่องเกียร์ล่ะ
เกียร์ในสองตัวความร้อนเกียร์อุณหภูมิเกียร์ที่มันสูง gen ที่แล้ว
ครับ
gen นี้ก็ยังไม่เจอตัวอุณหภูมิเกียร์ที่สูงขึ้นใช่ครับ
ยังไม่เจอเหมือนกัน อืมอืมแสดงว่าเขาแก้จุดบกพร่อง
ใช่
เนาะ
เดี๋ยวเรายูเทิร์นด้านนี้ได้เลยครับ gen นี้เป็น เราจะยังไม่ใช้คำว่า all new อ่าเพราะว่าถ้า all new คือการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยอ่า
อ่า
แต่รุ่นนี้ครับเราใช้คำว่า next gen เพราะว่ามันเป็นการแค่อัปเกรดขึ้นมา
อ
อ่าเป็นืการอัปเกรดแล้วก็ปรับปรุงจาก
ม
gen ที่แล้วให้มันดีขึ้น
อืม
เราก็เลยใช้คำว่า next gen
อื
เราจะยังไม่ใช้ all new
ม อืม แล้วไอ้ตัวตัวที่มันเปลี่ยนไอ้กระจังหน้าเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตัวไหนตัวนี้ปะ
อ่ะถ้าสมมุติว่าตัวกระจังหน้าครับ
บอดี้อ่ะบอดี้เปลี่ยนนะครับที่เปลี่ยนบอดี้อ่ะ
อ่ะ gen นี้เลย gen นี้ใช่ครับ
เจนนี้เลยแต่ยัง
gen นี้คือเปลี่ยนทั้งหมดเลย
แต่ยังเป็นเครื่องตัวเก่าเอามาอัปเดต
ใช่ครับใช่ครับ
เอามาเอามาอัปเกรด
ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
เป็นเครื่องตัวเก่าเอามาอัปเกรดแล้วก็ระบบหน้าจงหน้าจออย่างเงี้ยครับก็อัปเกรดให้ใหม่ทั้งหมด
อัปเกรด อัปเกรดขึ้นมาใหม่อืมอืม
ใช่ครับ อัปเกรดให้ใช้งานดีขึ้นมีประสิทธิภาพในการใช้งานได้
อืม
ดีมากขึ้นนั่นเอง
อืม ฟิล์มไฮคูนี่เป็นตัวเดียวที่จะแถมให้ลูกค้าเลยไหมหรือว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ครับฟิล์ม
ใช่ อ่าเราสามารถที่จะมีสองเกรดให้เลือกนะครับก็จะมีฟิล์มที่เป็นฟิล์มจาก Ford โดยตรงนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจเรื่อง
อืมอืมอืม
เรื่องชื่อของมันเหมือนกัน
เรื่องอ๋อ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าอ่า
ว่าใช้แบรนด์อะไรแต่ ก็เพิ่งมีลูกค้าติดไปให้เหมือนกันครับเพิ่งติดให้ลูกค้าไปเพืราะว่าเพิ่งมีเข้ามาในระบบครับ
อ ม อืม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 
อ่าส่วนปกติเลยเราก็จะแถมเป็นยี่ห้อไฮคูลแบบเนี้ยครับให้ทางลูกค้าไปเลย
ให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ก็มีการรับประกันให้ครับเจ็ดปี
อืม อืม
ก็สามารถเข้ามาเคลมได้ที่โชว์รูมได้เลยครับถ้าในกรณีที่มันร่อนมันลอกครับ
อืม เอ๊ะไฟเปิดเองด้วยเหรอ
อ่าเป็นระบบไฟหน้าอัตโนมัติ
เหรอ
ใช่ครับแล้วก็พร้อมกับการปรับไฟหน้าสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยเช่นกันครับในรุ่นไบเทอร์โบ อาจจะยังไม่ชินกับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ผมยังงงๆอยู่เลยเนี่ยมันดูยังไงเนี่ยเดี๋ยว ดูคือเราเคยคุ้นกับไอ้นี่ไง เคยเคยคุ้นกับธรรมดามากพอดูกล้องเหมือนว่าต้องแบบกลับหัวกลับหางดูอะเนาะ
<laughs> ครับ ใช่ครับอาจจะแบบงงๆอยู่นิดนึงครับใช่ช่วงช่วงแรกๆเราจะงงกับตัวกล้องมากครับ
เออยังงงๆอยู่อะ อืมอืมก็คือยังไม่ถนัดที่จะดูกล้องถนัดที่จะ
จะ ก็ดูกระจกก่อนได้ครับแมนนวลเราได้เลย
ธรรมดา ดูกระจกธรรมดาเป็นนวลไปก่อน
ใช่ครับ
ไอ้เส้นนี้ระยะมันประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าระยะของเขานะครับก็คือจะสามสิบเซนติเมตรนะครับห้าสิบเซนแล้วก็เป็นสองเมตรอ่ะ
คือจุดเนี้ยผมต้องจอดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็สามสิบหนึ่งเมตรแล้วก็สองเมตรครับอ่าตามระยะความห่างของเขาเลย
อืม อ๋อ แล้วเบรกมือก็ต้องกดใช่ไหม
อ่าเบรกมือเราจะงัดขึ้นนิดนึงใช่ครับใช่ครับ
ดึง อย่างเงี้ยเหรออ๋อมันก็จะมีที่เตือนไว้อย่างงี้
อ่าสัญลักษณ์ก็จะขึ้นให้แล้วก็บอกว่าเบรกมือทำงาน
อืมครับครับได้